สวัสดีครับทุกคน ผมตัว LT journey นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศการถ่ายรูปของผมเนาะ วันนี้ผมมีงานที่จะถ่ายแบบเป็นงานปาร์ตี้วันเกิดเล็กๆครับ สองสามคน ก็คืองานวันนี้ผมจะไปถ่ายที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐมนะ โดยรับงานด้วยเจ้าโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแล้วก็ดูภาพที่ออกมากันนะฮะว่าจะสวยแค่ไหนเนาะ หลายๆคนยังไม่รู้ว่าผมเป็นช่างภาพอาชีพ แล้วผมก็รับงานด้วยมือถือแล้วก็กล้องใหญ่ครับ แล้วแต่ลูกค้าเลยลูกค้าเลือกได้ว่าจะให้ผมใช้มือถือถ่าย หรือว่าจะใช้กล้องใหญ่ถ่าย ซึ่งราคาก็แตกต่างกันไป เดี๋ยวเรามาดูคุณภาพกันนะครับ ว่าภาพที่ได้จากเจ้ามือถือเครื่องนี้ ภาพที่ได้ออกมาจะเป็นยังไง ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่เคยถ่ายกันประจำอยู่แล้วเนาะเขาจะรู้มือรู้ผลงานกันอยู่แล้ว ถ้าผมใช้มือถือเขาก็เชื่อใจกัน ยังไงเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแล้วก็ออกเดินทางไปถ่ายรูปกันดีกว่าอ้อก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ LT journey ด้วยนะฮะ เราจะได้เดินทางไปเที่ยวไปดูเบื้องหลังการทำงานผมอีก เราจะได้ไม่พลาดกัน ว่าแล้วเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้ก็มาถึงที่สถานที่ที่จะถ่ายงานวันเกิดแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องรอน้องเจ้าของวันเกิดก่อน เห็นด้านบนไหมครับที่มีองค์พระเล็กๆ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่อ่าโรงแรมไมด้านครปฐมนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายกันด้านบน ไปดูบรรยากาศด้านบนกันว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าด้านบนดาดฟ้าเนี่ยฮะที่เห็นองค์พระเล็กๆน่ะ ด้านบนเขาจะมีเป็นเหมือนร้านอาหารเป็นเหมือนบาร์อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบรรยากาศด้านบนกันครับ น้องโทรมาพอดีเลยโอเค ตอนนี้เจ้าของวันเกิดก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนดาดฟ้าด้านบนกันว่าร้านบรรยากาศด้านบนจะเป็นไงเนาะปะฮะ เดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่า ขึ้นไปด้านบนกันปะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการมาถ่ายงานวันเกิดน้องติ๊กวันนี้เนาะเป็นไงบ้างติ๊กวันนี้
ดีค่ะ
ดีค่ะ
ช่างกล้องดีมาก ถ่ายสวยมากเลยค่ะ ถ่ายให้คนอ้วนผอมได้
<laughs> ก็วันนี้ก็เสร็จงานแล้วเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปใหม่เนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ LT journey ด้วยนะฮะแล้ววันนี้ก็ Happy Birthday น้องติ๊กด้วย
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วเนาะบ๊ายบาย ต่ออีกนิดนึงก่อนจะจบ ถ้าใครมีงานวันเกิด หรือมีงานไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับ พี่รับถ่ายงานพวกนี้นะครับ ใครมีปาร์ตี้เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยยินดีเลยหรือจะเป็นงานแต่งงานอะไรเงี้ย ใช้บริการได้เลย แล้วก็มีโอกาสก็คงได้รับใช้ทุกคนนะครับ คลิปนี้ไปแล้วจริงๆ ขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับ บ๊ายบายครับ